Mitsubishi Triton 2.4 ตัว Pro นะฮะกำลังจะเดินทางไปส่งที่ระยองนะฮะ
ก็มิซูก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ
จริงไหมนะ
ใช้มาหลายยี่ห้อ
เอาแล้ว
สอบถามมาหลายที่แล้วนะ
อ๋อพี่ตู่ก็ดูมาหลายที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ 10 กว่าที่แล้วมั้ง ว่าคุยกับโจ้ทีเดียวเองนะตกหลุมรักเลยตกหลุมรักเลยกันเองดี
ใช่ ใช่ ไม่มีอะไรให้นะ <laughs> เต็มคันแล้วนะไม่มีอะไรให้แล้วนะ
ก็จริงนะแต่แบบ
สวยจริงเลยไม่เคยแต่งคันไหนออกมาแล้วสวยขนาดนี้เลยเฮ้ยคันนี้แม่งคันแรกในประเทศป่ะวะเนี่ยเอาตัวเตี้ยมาแต่งเป็นตัวยกสูงเนี่ย ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุใหม่ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิทุกท่านนะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูวันนี้เรามีส่งมอบรถนะ <laughs> ตื่นเช้าลิ้นเหลววันนี้เรามีส่งมอบรถใหม่1คันนะกำลังจะเดินทางไปส่งที่ระยองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะนำรถรุ่นไหนไปส่งกันพร้อมเคแม่งโคตร <laughs> โคตรสวยเลยอ่ะดูเด้ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Triton 2.4 ตัว Pro นะฮะโอ้โหสวยสุด จริงๆแต่จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะฮะไม่ใช่ตัวยกสูงนะฮะแต่เพียงแค่ว่าเราแต่งให้เหมือนตัวยกสูงเฉยๆผมจะบอกว่าคันนี้ของแถมจัดหนักจัดเต็ม แน่นคันล้นไปทั้งคันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้านะฮะนี่เราจะใส่กระจังหน้าตัวนี้ของแบรนด์ Vision นะฮะชุดแต่งตัวนี้แบรนด์ Vision เนี่ยทำชุดแต่งออกมาได้สวยเหมือนกันนะฮะตัวอักษรด้านหน้าเราเลือกเป็นสีโครเมียมนะฮะแล้วก็นี่ชุดแต่งด้านล่างมาพร้อมไฟ daylight ด้วยนะฮะตรงนู้นกับตรงนี้มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาคาดตัดสีแดงมาแบบนี้แล้วก็จะมีชื่อแบรนด์ Vision อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ผมบอกแล้วจัดหนักจัดเต็มโอ้โห โช้คฝากระโปรงนะนี่อันนี้ลูกค้า request เลยนะฮะลูกค้านี่เลือกของแต่งเองเกือบทุกอย่างนะต้องบอกว่าคันนี้ของจริงสุดจริงแต่งล้นจริงแต่งแพงจริง อ่ะถัดมาด้านข้างตัว Pro เนี่ยมันจะห่างมันจะต่างจากตัว Active ก็คือตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะตัว C ตรงนี้เราจะครอบเป็นโครเมียมนะถ้าเกิดว่าเป็นตัว Active เนี่ยมันจะไม่ใช่นะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านข้างเนี่ยจะมีซุ้มล้อมาแบบนี้เลยนะฮะเป็นซุ้มล้อสีดำด้านมีหมุดดำเงานะแล้วก็จะบอกว่าสเปคยางเนี่ยสุดจริงๆยางลูกค้าเลือกเป็น Bridgestone นะรหัส 65 60 R18 นะฮะแม็กนะเราใช้เป็น TE 37ก้านยกสีดำเงานะตัดด้วยตัวอักษรสีแดงแบบนี้เลยนะเบ้ามือจับเราเลือกเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะนี่มีคำว่าไทรทันสีแดงตัดเข้ามาตรงนี้ด้วยกันศาสตร์ทุกอย่างเราทำให้ครบนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะแต่ว่าจะต่างจากตัว Active อย่างที่บอกเลยครับจะเป็นสีโครเมียมนะภายในนะเราจะปูพรม 6D มาให้ลูกค้าแล้วนะแต่คันนี้พิเศษเราใส่เบาะหนังเพิ่มเข้าไปด้วยจะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายสีแดงนะฮะโอ้โหสวยจริงเลยไม่เคยแต่งคันไหนออกมาแล้วสวยขนาดนี้เลยเฮ้ยคันนี้แม่งคันแรกในประเทศป่ะวะเนี่ยเอาตัวเตี้ยมาแต่งเป็นตัวยกสูงเนี่ย scuff plate ตัวนี้เราใส่มาด้วยนะหน้าจอจะเป็น Android แล้วนะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วสามารถเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะพวงมาลัยจะเป็น multifunction แล้วสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ใช้งานบลูทูธสั่งงานเสียงบนพวงมาลัยได้ด้วยนะแต่ว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษนะฮะกล้องบันทึกหน้าหลังเราใส่มาให้แล้วนะแต่ว่าภายในของตัว Pro เนี่ยมันจะคล้ายๆตัว Active นะฮะ แต่ตัว Pro กับตัว Active มันจะต่างกันที่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเราจะมีกล้องถอยมาด้วยนะฮะ <coughs> นี่อันนี้สุดจริงสุดจัด roll bar ตัวใหม่มีไฟเลี้ยวมีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็มีสัญญาณไฟถอยด้วยนะฮะเวลาเราถอยเนี่ยไฟตรงนี้จะติดเวลาเราแตะเบรกไฟดวงที่4ก็จะติดนะเวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตรงนี้ก็จะติดด้วยนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์เพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะอันนี้ลูกค้า request มานะอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ในรถคันนี้ก็คือ PF ประดับยนต์คนเดิมนะฮะคนที่หนวดเคราเฟิร์มๆหน่อยเดี๋ยวเราต้องไปตั้งศูนย์ที่ร้านแม็กเดี๋ยวพาไปดูด้วยเขาบอกว่าร้านนี้ใหญ่โตมโหฬารมากเดี๋ยวเดินทางมาส่งมอบรถลูกค้ากันที่จังหวัดระยองนะแล้วก็เดี๋ยวโปรโมชั่นลูกค้ารอดูท้ายคลิปได้เลยนะอย่าเพิ่งปิดคลิปถ้าคุณยังอยากรู้ว่ารถคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างต้องบอกว่าสุดคุ้มแน่นอนนะไป และ
อุบัติเหตุอย่างเดียวตายป่วยไม่เอา
เราอยู่หน้าบ้านลูกค้านะนี่ดู ธุรกิจส่วนตัว
เพราะนั้นมันทำประกัน
บอกไม่ได้ด้วยเดี๋ยวไม่ส่วนตัวรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะ นี่ชาวระยองนะถ้านี่ดูเบอร์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะใครต้องการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านี่โทรไปเบอร์นี้เลยไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าว่า
ได้บอกว่าลิงก์เมื่อกี้กูลืม
รู้สึกยังไงหลังเห็นรถแต่เมื่อกี้ลูกค้าแอบดูรถไปคร่าวๆแล้วล่ะ
ดูในนี่เหรอ
นี่สุดหล่อของเราพี่ตู่สวัสดีครับวันนี้นั่งสัมภาษณ์นะไม่ไหวเมื่อยเป็นไงบ้างครับพี่เห็นรถชอบไหม
สวัสดีครับ ชอบครับ
อันนี้ขอเลยได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมหน่อยนะเราเจอกันช่องทางไหน
ช่องทาง
เอาแล้ว
ทั้งสองช่องทางอ่ะ
ในเฟซหรือใน
ทั้ง YouTube
อ๋อในเฟซด้วยใน
ในเฟ
ใช่
YouTube ด้วยใช่ไหม
ซด้วย
ใช่
แอบดู YouTube โจ้ด้วยกด subscribe ยังครับ
ดู กดอยู่
กดแล้วนะชัวร์นะเดี๋ยวผมได้แอบไปดูนะไม่ตู่กดไม่กด
กดอยู่ กด
แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่กรุงเทพครับพี่ตู่
มันคุยง่ายกว่า
ก็คือแถวระยองคุยยาก
ไม่ค่อย work
ไม่ค่อย work
ชอบเซลล์
เซลล์ก็คุยดี
จริงไหมนะ
ใช่มันกันเองดี
ไม่มีอะไรให้นะ เต็มคันแล้วนะไม่มีอะไรให้แล้วนะ
ก็จริงนะแต่แบบ
สอบถามมาหลายที่แล้วไง
อ๋อพี่ตู่ก็ดูมาหลายที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ 10 กว่าที่แล้วมั้ง ว่าคุยกับโจ้ทีเดียวเองนะตกหลุมรักเลยตกหลุมรักเลย
ใช่
อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
คุย วันละ10 นาทีแล้วก็ไม่ว่างคุย
เพราะ
พอไม่ว่างคุยเสร็จทักกลับมาบอกว่าผมจะซื้อจริงๆนะแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้
อืม
แล้วก็เป็น question mark อยู่งั้นโทรไปก็ไม่รับแล้วก็โทรกลับมาบอกว่าผมเอาจริงผมจะซื้อจริงเนี่ยผมจะเทิร์นรถเก่าด้วยแล้วก็อยู่ดีๆปุ๊บปั๊บก็จองเลย
อืม อืม
โอ้โหลูกค้าดาว 200,000 แล้วดูอาชีพลูกค้าใครจะซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ใช่
เก็บขยะขายใช่ไหม
ใครจะซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ติดต่อตามเบอร์ด้านหน้าที่เจ้าถ่ายให้เมื่อกี้ได้เลย
ขยะ มีอุปกรณ์ขายทุกอย่างเป็นอะไรมือสองถอดแท้ถอด
โน่นนะเดี๋ยวเขาบอกว่า
ซอย
บ้านโค้งวันเพ็ญ
บ้านโค้งวันเพ็ญก็คืออยู่จังหวัดชลบุรี
อ่ะ
ไม่ใช่ระยองเมื่อกี้ผมบอกระยอง
โรงเรียน
ไม่ใช่
ชลบุรี
อ่ะอยู่ชลบุรีอำเภอ
ชลบุรี อยู่ อ่ะไอสัตหีบ ใช่ใช่
วัดเขาชีจันทร์ก็ได้โรงเรียนก็ได้
โอเค สมมติคะแนนเต็ม100ของรถคันนี้
ก็มิซูก็ถือว่าใช้ได้เลยนะให้เต็มร้อยเลยเพราะว่า
เต็ม 100ชัวร์นะเต็ม100ไม่หักนะ
ใช้มาหลายยี่ห้อ
แล้วก็เนี่ยลูกค้าเก่ามิตซูด้วยใช้สตาร์ด้า
อืม
โอ้โหรุ่นคุณปู่ถึกด้วยนะรุ่นนี้จะบอก
ไม่งอแงไง
ไม่งอแง ก็เอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีอะไรผมอวยพรเลยแล้วกันขอให้รถคันนี้ขนเงินทองเข้าบ้านนะให้พี่ตู่ร่ำรวยธุรกิจรุ่งเรืองนะฮะเจอแต่ลูกค้าดีๆ
ครับ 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 อืม
นะยังไงขอบคุณมากเลยครับพี่ตู่ที่ไว้ใจกัน
ครับ ครับ
ก็ท่านใดยังไม่ปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูไป
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไหม ย้อนแสงมานะ